ครึ่งปีแรกนี้ไม่ว่าคุณจะทำอะไร มีโอกาสมีคนเข้ามาสนับสนุนเข้ามาส่งเสริมเข้ามาช่วยเหลือ มีโอกาสที่ดีในเรื่องของคู่หุ้นส่วนคู่ค้าทำงาน คุณก็จะมีโอกาสที่ดีในเรื่องของอะไรเรื่องของการเงินถึงแม้ว่าคุณจะมีอุปสรรคปัญหาอะไรทางการเงิน คุณก็สามารถผ่านพ้นได้นะคะ หรือจะมีคนเข้ามาสนับสนุนส่งเสริมช่วยเหลือคุณได้ ครึ่งปีแรกอาจจะเหนื่อยหน่อยในเรื่องของคนใกล้ตัวนะคะหรือแม้แต่กระทั่งว่า เป็นครึ่งปีที่คุณจะพยายามรวบรวมเงินทำงานหาเงินนะคะเพราะบางท่านอยากจะได้ของชิ้นใหญ่และเท่าที่เห็น หรือบางท่านเนี่ยที่เป็นวัยรุ่นสร้างตัว ก็หลาย ๆ ท่านก็อาจจะมีความฝันกับตัวเองว่าอยากจะมีบ้าน อยากจะมีรถอะไรประมาณนั้นนะคะ เป็นครึ่งปีที่คุณจะ ทำภารกิจของคุณนะคะให้บรรลุเป้าหมายให้ได้ก็คือ เรามองว่าคุณมีการตั้งเป้าในเรื่องของเงินนะคะส่วน เพื่อนหรือแม้แต่กระทั่งบริวารวางปัญหาไว้ด้วย หรือแม้แต่กระทั่งว่าปัญหาอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้คุณได้รู้สึกทุกข์ร้อนใจหรืออาจจะมีความคิดตัดสินใจก็ได้ว่า อยากจะปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงไหมในเรื่องของลูกน้องบริวาร ถ้าท่านไหนทำงานแบบมีลูกน้องบริวารหรือช่วงครึ่งปีนี้คุณจะอาจจะมีข่าวดีนะอาจจะได้ข่าวดีก็ได้นะคะอาจจะได้ข่าวดีจาก ใครบางคนที่เข้ามาสนับสนุนส่งเสริมคุณในเรื่องของอาชีพทางการงาน งานใหม่หรือใครรอคอยอะไร ก็จะมีโอกาสสมหวังอย่างที่คุณรอคอย อันนั้นก็นะคะพ่อค้าแม่ขายนักค้านักขายช่วงครึ่งปีแรกนี้เป็นช่วงของ <coughs> ความกระตือรือร้น นะคะความกระตือรือร้น เพราะเชื่อว่าหลาย ๆ ท่านมีจุดมุ่งหมายของตัวเองค่ะนะคะ แล้วก็ ลูกค้าก็จะเข้ามาเอื้อประโยชน์ส่งเสริมด้วย บางท่านครึ่งปีนี้เป็นครึ่งปีว่าบางทีอาจจะได้ลูกค้าเก่าๆ connection เก่าๆเข้ามาส่งเสริมด้วยเช่นกัน ส่วนหลาย ๆ ท่านอาจจะมีแนวโน้มในเรื่องของชีพจรลงเท้าถี่หน่อย หรือจะมีในเรื่องของอะไรที่ปุบปับปุบปับปุบปับนะคะ อันนั้นก็ได้ด้วย รวมไปจนถึงคุณจะมีอะไรที่จะต้องตัดสินใจในเรื่องของปัญหา หรือการแก้ไขปัญหารวมไปจนถึงไม่ว่าคุณจะเผชิญปัญหา ไม่ว่าจะเป็นปัญหาตรงนี้คือปัญหาคนใกล้ตัว ปัญหาบริวารนะคะต่างๆ ก็มีเหตุต้องแก้ไขอยู่แล้ว แต่การแก้ไขของคุณนั้น คุณก็จะสามารถแก้ไข หรือแม้แต่กระทั่งว่ามีปัญหาอะไรที่เข้ามาประดังปุบปับ หรือปัญหาเฉพาะหน้าคุณก็จะสามารถแก้ไขได้ด้วยดีนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักคู่รักครอบครัวอาจจะมีแนวโน้มการเดินทางค่ะนะคะชีพจรลงเท้าได้ หรือคู่รักครอบครัวภายในบ้านของคุณอาจจะอยากจะปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงในเรื่องของยวดยานพาหนะก็ภายในบ้านก็ระวังในเรื่องของบริวารด้วยนะคะ